สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับวันนี้กลับมาพบกับผมครับและน้องน้องหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
มีสะดุดอะไรพี่เป๊ก
ใช่ วันนี้เราอยู่ที่
หรือว่าวันนี้หนูสวยเป็นพิเศษ
เชิญเลยครับอ่ะ
<laughs> ก็ตอนนี้อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก ค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กจะพามาดูโซนนี้ นี่โซนตรงนี้มีรถราคาถูก
อ่ะ โซนนี้ก็คือโซนที่เป็นรถเข้ามาใหม่นะปนกับรถที่แบบเขากำลังรอปรับสภาพอยู่
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นมีหลักหมื่นครับใครหารถมือสองนะไว้ขับแบบไปรับส่งลูกอะไรแบบนี้เจ็ดหมื่นบาทมีนะ
อืม ค่ะ ใช่ แล้วก็หกหมื่นบาทก็มีนะ
แล้ว อ่าใช่หกหมื่นจะเป็นแลนเซอร์เนาะจอดอยู่แถวนี้แหละ
ใช่
อ่าใครสนใจรถมือสองราคาถูกทักมาได้เลยนะตามเบอร์ติดต่อด้านล่างมาไปรับชมคันแรกกันก่อนครับราคาถูกน้ำหนึ่งคันนี้
ใช่ ค่ะ อ่า ตัวนี้
ซิตี้
เป็นตัว Honda City หนึ่งจุดห้า High ดี เอส ไอ นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสาม
ไมล์สองแสนห้า
สองแสนห้า กับปี สองพันสาม นึกว่าระยะทางเหมาะสมอยู่นะ
ใช่
นะคะ สองแสนห้า ก็รถวิ่งแหละรถใช้งานนะคะ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พี่เป๊กปรับสภาพให้
เจ็ดหมื่นเก้าคันนี้เจ็ดหมื่นเก้าแต่ว่ามีเคยขอราคาเจ้านายไว้นะใครสนใจทักมาขอราคากับผมได้เลยนะตามเบอร์ติดต่อด้านล่าง
อืมพี่เป๊กให้ราคาพิเศษ
นะ พิเศษกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน แน่นอนนะสนใจทักมาได้ครับสภาพยังสวยอยู่เลย
นี่ สีเขาเรียกว่าอะไรสีบอลทองเหรอพี่เป๊กบอลทอง
บอลทอง ถ้าในเล่มจะขึ้นน้ำตาลหนึ่งสีเนี้ย
อ่า
นี่ นี่นี่ตาฮอนดงฮอนด้าอยู่ครบนะครับ
<laughs>
ภายในสวยน้ำหนึ่งดูดิ
มันเป็นเป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่ปะ
นี่ นะ อ่าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เฮ้ยเบาะแบบนุ่มมากนะเหมือนพวกขนกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อ๋อแล้วก็ลวดลายพี่ดูลวดลายเขาสิ
อ่าเหมือนเบาะพวกเนี่ยขนกระต่ายแบบเนี่ยเคยจับกระต่ายปะ
เคยจับ
อย่างนั้นเลยเนอะ
อืม
นุ่มๆนะครับ
ขนปุยปุย
สภาพยังดีอยู่นะเกียร์ออโต้ไมล์สองแสนห้าเจ็ดหมื่นเก้าสนใจทักมาได้เลยเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติม
ค่ะ อือหือ พี่เป๊กดูมีอะไรนะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะรุ่นนี้
เหรอ อ่าเอาใครสนใจทักมาได้ครับคันนี้สภาพยังดีอยู่นะใช้งานต่อได้อีกระยะหนึ่งอ่ะนะ
ค่ะ อืม
มาดูคันต่อไปถ้าไปดูเน้นราคาถูกข้างในดีกว่าน้ำหนึ่งมีกระบะราคาแสนกว่าบาท
อ๋อ
โอ้โหคลิปนี้เรานี่ของถูกแต่ต้นคลิป
อ่ะ พามาดูราคาถูก
แสนกว่าบาทคันเนี้ยน้ำหนึ่งแสนต้นๆมันจะอยู่ใน ในในต่ำแสนอ่ะน้ำหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวหนูดูให้ใครที่สนใจนะคะตัวนี้นะเป็น กระบะ
แสนหนึ่ง
Smart Cab หรอ
หนึ่งสามหนึ่งสามเก้ามั้งคันนี้
Smart Cab เดี๋ยวนะเอ่อทะเบียน
ปีศูนย์ห้านะครับเครื่องสองพันห้า
สองสองห้าสองพี่คันนี้ปีสองพันสอง
อ่ะสองพันสองเหรอเฮ้ยมีจอ
ปีสองพันสอง
มีจอ Android ด้วยเหรอเนี่ย
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
อ่าหนึ่งสองเก้าอ่ะผมจำราคาผิด
อันนี้เขาหุ้มเขาหุ้มเบาะหนังให้เรียบร้อยเลยนะคะ
นี่นี่นี่ดูดูดูจอเขา
เออมีจอ
เกียร์ธรรมดานะครับ
อ่าฮะ นี่
อ่ะแสนกว่าบาทตะกี้เราดูเจ็ดหมื่นนะอันนี้ดูแสนสองกันบ้าง
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
อ่ะเดี๋ยว cab เปิดได้ไหมเนี่ย
อันนี้เป็น cab เหมือน cab เปิดไม่ได้พี่เป๊ก
cab เปิดไม่ได้
มันมัน
อ่ะ เวลาจะขึ้นต้องงี้ต้องขึ้นต้องงี้หนึ่งนี่
มันเป็น มันเป็น cab แบบรุ่นสมัยก่อนอะ
เอ็น นี่ต้องขึ้นงี้นะเอ็นบอกออก
เออ มันไม่ใช่ smart cab อะมันเป็น
อ่ะ
cab เฉยๆ
ใช่เป็น cab จริงๆอ่ะ นะครับแล้วก็มีตัว Max Liner นะครับของเนี่ยมีตาดีแม็กอยู่ด้วย
นี่ตัวกันกระแทกก็มีตัวกันกระแทกให้เรียบร้อยในแม็ก
ใช่ คิดอะไรมากแสนสองหนึ่ง
ไลเนอร์อ่ะตัว Isuzu นะคะ
แล้วก็มีคันหนึ่งที่พี่ว่าราคาต้องถูกแน่เลยคันนี้คันนี้คันนี้
สองจุดห้า ค่ะ อ่าอ่ะเดี๋ยวหนูดูให้
นี่ปีสิบสองป่ะ ยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ
เดี๋ยวหนูดูให้
ตัวยกสูง
สนใจทักมาได้เลยนะตัว Isuzu D-Max
สี่ประตูเกียร์ธรรมดา
Highlander เป็นกระบะยกสูงนะคะสี่ประตูปี สองพันสิบสอง คันนี้ไมล์ สองแสนแปดหมื่น ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมของเขาแหละตัวนี้ราคาอยู่ที่
ราคา
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เฮ้ยสองเก้าเก้านะครับคุณได้ขับ D-Max แบบนี้นะล้อแม็กลายสวยๆเลยนะครับยกสูงสี่ประตูด้วยนะครับมีเขาเรียกว่าพร้อมทำมาหากินน้ำหนึ่งมี sport bar ข้างหลังนะเป็นเหล็กเป็นแบบอลูมิเนียมจอ
อืม ค่ะ อืม
touch screen แล้วเรียบร้อยครับเกียร์ธรรมดา นะเบาะหนังแล้ว
ค่ะ เหมือนล้อเหมือนล้อแบบเนี้ยเหมือนล้อที่เขาพร้อมบรรทุกนะเนี่ย
อืม
พร้อมบรรทุก
อ่ามี เอ็ม ร้อยห้อยอยู่สองขวดด้วยข้างหลังหนึ่ง
เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานใช่
จริงๆ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้เพิ่งเข้ามาจอดได้วันสองวันนะเขายังไม่ได้เก็บงานนี่ นี่ยังไม่แกะด้วยนะ
<laughs>
ยังไม่แกะด้วยนะ
เขาเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ค่ะพร้อมกับตัวเนี่ยเหมือนแบบเป็นคลอกอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อ่าเขาเรียกว่าเป็นคอกแบบแต่ว่าอันเนี้ย จะถอดก็ได้นะให้เราถอดให้ได้นะ
อืม
อ่าใครไม่ชอบให้เราถอดให้ได้แต่ผมว่าเอาไว้แบบนี้ก็ไว้ทำมาหากินนะขนขนขนของอ่ะ
นี่ เหมือนมีกล้องด้วยเลยเนี่ยมีกล้องไหมเนี่ย
มีก็มันมีจอทัชสกรีนข้างหน้าหนึ่ง
อ่าตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่อันนี้คือสภาพแรกรับนะคะ
เครื่อง สองจุดห้า ป่ะใช่ป่ะ
เครื่อง สองจุดห้า ค่ะนะเป็นสภาพแรกรับตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า แซด
สองเก้าเก้าเอง
อืมดีดีไอ
มาจัดได้เลย
จี วี เอส
ไปเราไหนก็ดูของถูกไปแล้วมีของถูกอีกคันน้ำหนึ่งดูราคาให้พี่หน่อยรีโวคันเนี้ย
ไหนเอ่ย
ปีศูนย์สามป่ะ
อ่ะ มาหนูพาดูเลย
อ่า เป็นออเป็น
นะคะ
ออโต้ด้วยป่ะคันเนี้ยพี่จำได้อยู่นะคุณคุณนะมีแคลรี่บอยเนี่ยสี่ประตูครับ สามจุดศูนย์ นะ เครื่อง ดีโฟร์
กระกระบะยกสูงสี่
ดีเดี๋ยวเอ้ยเกียร์ออโต้ตัวเตี้ย
กระบะยกสูงสี่ประต
ตัวูเตี้ย
ตัวเตี้ยตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ จี
เกียร์ออโต้
ปี สองพันเก้า จด สองพันสิบ
สองพันเก้าเหรอโอเคเกียร์ออโต้
ปีศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ใช่เกียร์ออโต้คันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน
อืมใครหาตัวเตี้ยสี่ประตูครับเกียร์ออโต้มีแคลรี่บอย
ถูกกว่าคันเมื่อกี้อีก ค่ะ
สองสี่เก้า
สองสี่เก้าไมล์อยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่น
ปีศูนย์เก้าจดหนึ่งศูนย์
ปีศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์
โห
มันเป็นตัวสี่ประตู สามจุดศูนย์ จี ตัว G นี่ตัวท็อปหรือเปล่า สามจุดศูนย์ จี พี่เป๊ก
ใช่ G ก็ยุคนั้นก็เป็นตัวท็อปครับ
อ่ะมีจมงจมูกมาด้วยนะตัวนี้เป็นตัว Hilux สามจุดศูนย์
อืม
ดี โฟร์ ดี
ครับ
ดี โฟร์ ดี ด้วยนะขับสี่เออเป็นสี่ประตู เป็นสี่ประตู
ครับมา
นี่
สี่คันแรกเน้นราคาถูกไปแล้วไปดูโซนไหนกันต่อน้ำหนึ่ง
อืม
อ่ะดูโซนนี้กันไหม แต่ราคาก็จะเป็นอีกเรทหนึ่งไปแล้วนะสำหรับโซนนี้ครับ
จริงๆมันมี Mitsubishi Lancer
อ่าไม่รู้จอดอยู่ไหนหกหมื่น
หกหมื่นใช่หกหมื่นเก้าพัน คันนั้นสภาพสวยเลยนะ
มาดูโซนนี้กันดีกว่ามียาริสครับมี Vios มี
อ่ะ
Altis นะ
อืม
มาดูคันนี้กันก่อนไหมน้ำหนึ่งนี่สองศูนย์แปดเก้า
อ่ะ Vios ตัวมิดนะคะคันนี้
เตรียมปล่อยเปล่าไม่รู้
ใครสนใจจริงๆแล้วตัวมิดเรามีหลายสีหลายราคาด้วยกันนะคะพี่จ๋าจะมีตัวมิดมันจะเริ่มตั้งแต่สาม สามห้าเก้า สามเจ็ดเก้าก็มีนะคะอยู่ที่ปีปีรถด้วยคันนี้สองศูนย์แปดเก้าเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูให้
ครับ
สองศูนย์แปดเก้าตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิดปีสองพันยี่สิบไมล์แสนสี่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันยังยังว่างอยู่
อืมปียี่สิบเอ็ด
ปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบโอเค นะแล้วก็มี
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน
มีเป็นยี่สิบเอ็ดจะสามเจ็ดเก้าไมล์ประมาณเนี้ยแหละ
อ่าก็ถึงบอกว่ามันราคารู้สึกว่าตัวมิดราคาจะเริ่มตั้งแต่
นะครับ
สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ขึ้น
ครับ
สามหกเก้าก็มีสามเจ็ดเก้าก็มี
โซนนี้ก็หลายคันนะมีหลายคันเลย
อืม
เอ่อมีคันนี้น้ำหนึ่งที่ราคาถูกอ่ะ
ไหนตัวไหน
Civic ราคาแค่สี่เจ็ดเก้าเองที่เราเดินผ่านคลิปคลิปที่แล้ว
อ๋อ อ่ะ คลิปที่แล้วบอกว่าจองใช่ไหมจริงๆเขาเตรียมเขาเตรียมที่จะเอามาชงปรับสภาพ
ไม่ที่ ที่จองมันอีกคันหนึ่งคันนั้น
อ่ะ
อี แอล
ตัวนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล เหมือนกันแต่คันนี้เป็นปี
อ๋อนี้อีแอล
สองพันสิบหก ไงพี่
สิบหกจุดสิบเจ็ด ไมล์แสนหก
อ่า ไมล์แสนหกสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สี่เจ็ดเก้า อ่าเผื่อใครสนใจ
ปีสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ
ครับสภาพสวยนะคันนี้ไม่รู้ล็อกเปล่าอ่าไม่ล็อกด้วย
อืม
นี่ภายในมีจอใหญ่ๆครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้ามี Honda Lane Watch ให้แล้วนะสภาพสวยครับ สนใจอยู่ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาท
ค่ะ
นะคันนี้ฟรีดาวผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเองมาน้ำหนึ่ง
อือหือ
Vios ไมล์ เจ็ดหมื่น กันบ้างไหมคันนี้ปีสิบเก้า
มา
นี่ไมล์ เจ็ดหมื่น โลเองคันนี้
มาดู Vios กันต่อตัวนี้เป็นสีน้ำตาลพี่จ๋าคันนี้ได้เป็นสีสีพิเศษสีน้ำตาลสีเทาดำนานๆนะที่เพชรยนต์จะเข้ามาปกติจะมีสีขาวสีดำสีบลอนด์บอลเงินน่ะจะเยอะตัวนี้ตัวมิด
ครับ
หนึ่งจุดห้า มิด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ไม่ เจ็ดหมื่นหกพันอันนี้ไม่น้อย
อ่าไม่เจ็ดหมื่น นะครับ
ราคานะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเอ่อประมาณ หกพัน ไม่ใช่หมื่นนะผ่อนอยู่ประมาณหกพัน
ผ่อนประมาณถ้าสามหกเก้าผ่อน หกพันหนึ่ง นะที่ที่พี่พี่เคยคำนวณไว้อะนะครับผ่อน
เออ หกพัน
หกพันหนึ่ง
รับรายได้อยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้า
ครับ
ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ
น่ะน้ำหนึ่งคันนี้ดีกว่ามีลูกค้าพี่นะเห็นเราแบบถ่ายโฉบๆอ่ะเขาเขาแคปถามมาด้วยนะคันนี้เป็นตัว V ปียี่สิบ
เซนต้าเหรอ อืมตัว V ตัวท็อป
ห้าสองเก้านะเป็นแบบ
ตัว V ตัวท็อปตัวนี้
เจ็ดที่นั่งนะเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กนะครับ
อ่ะนี่
สภาพสวยห้าสองเก้า
ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แสนสองคือตัวเนี้ยตัว V ตัวท็อปพิเศษก็คือสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่ง
ซ้ายขวานะครับ
อ่าแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ
อืม
ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆอ่ะ แปดพันปลาย
เก้าพันประมาณ เก้าพันพอดี
เก้าพันต้นอืม
ถ้าห้าสองเก้าผ่อน เก้าพัน นะครับได้ปียี่สิบครับนะมีกล้องถอยจอทัชสกรีนเจ็ดที่นั่งพับเบาะได้และผู้ใหญ่ชอบเพราะอะไร ผู้สูงอายุชอบเพราะว่าเขาขึ้นลงง่าย
อืมเพราะว่ามันไม่ได้สูง
ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเลย
อืม
นะครับเปิดได้แบบสามจุดอ่ะ
แล้ว แล้วก็แถวที่สองนั่งง่าย
ใช่อ่ะยาริสไหมคันนี้ สี่สามเก้า
ยาริสสีเทาดำตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตู
ไมล์สามหมื่น
หนึ่งจุดสอง สปอร์ตเป็นตัวสปอร์ตเป็นตัวรองนะคะได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะตัวนี้ปียี่สิบสองไมล์ สามหมื่นหนึ่ง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เป็นรถอเนกประสงค์แฮชแบ็กห้าประตู
ตะกี้ยี่สิบสองไมล์สามหมื่น ตัวสปอร์ตเหมือนกันคันนี้ถูกกว่าสี่หมื่นบาท
อ่าตัวนี้เป็นตัวตัวนี้จะเป็นตัว
ไมล์ก็หมื่นโล
เอทีฟ นะคะเป็นตัว
ใช่
หนึ่งจุดสอง สปอร์ตทรงจะต่างกันเป็นรถ เอทีฟ จะเป็นทรงเก๋งอันนี้จะเป็นห้าประตู
เขาเรียกว่าทรงเดียวกับ Vios
อ่าตัวนี้ปียี่สิบสองไมล์ สี่หมื่นสี่
สามเก้าเก้า
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปีอาจจะน้อยกว่า
ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย เองผมว่าคุ้มนะคันนี้นะครับใครสนใจนะมาจัดได้เลย Vios Yaris เนาะราคาถูกๆเรามีเยอะนะครับ
อือฮึ
แล้วก็คันนี้แม่น้ำหนึ่งเขามาจอดเตะท่าไว้ นี่เข้ามาใหม่นะรู้สึกคันนี้เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวขอเช็คก่อน จอดเตะท่าไว้สามห้าเก้าปียี่สิบไมล์แสนสองตัว Entry
อ่าตัว Entry เป็นตัวตัวประหยัดตัวเริ่มต้นพี่จ๋านะคะส่วนใหญ่แล้วถ้าแบบราคาสามห้าเก้าถ้าเป็นตัว Entry นะจะไม่น้อยมากแล้วก็จะปีใหม่
มีเข้ามาใหม่ราคาสามสี่เก้าน้ำหนึ่งปียี่สิบ
อืม
แต่ไมล์แค่เจ็ดหมื่นเอง
เนี่ย
เป็นสีบลอนด์นะอีกคันหนึ่ง
อันนี้สามห้าเก้าปียี่สิบเมื่อกี้
อันนั้นคุ้มกว่า
เออ อ่าใช่
อ่ะใครสนใจทักมาได้นะผมผมกับน้ำหนึ่งเราดีใจนะที่มีลูกค้ามาคอมเมนต์ในคลิปเราว่าอะไรรู้ป่ะชอบมากครับที่มีเปรียบเทียบความคุ้มค่าเฮ้ยมีลูกค้าพิมพ์มาจริงๆนะแสดงว่าที่เราทำไปนะครับลูกค้าชอบนะคันไหนคุ้มไม่คุ้มนะเรารู้อยู่แล้วลูกค้าอยากได้คันที่คุ้ม
อืม อืม พอพี่เป๊กชอบบอกคันที่คุ้มไม่คุ้มอยู่แล้วพี่เป๊กเขาเป็นคนพูดตรง
ใช่ก็
อันนี้ไม่คุ้มพาหนูเดินหนีเฉยเลย
อ่ะใช่ถ้า สังเกตคันไหนผมแบบไปไวๆอ่ะคันนั้นผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มมาน้ำหนึ่งเรามาปิดท้ายคลิปกันที่กระบะสี่คันนี้กันดีกว่าไหม
อืม อ่าได้
นี่ อีแอล น้ำหนึ่งคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ
ตัวนี้เป็นสี่ประตูคือนาวาร่าหนูจะบอกว่าช่วงล่างเขาก็แน่นนะแล้วก็
อีแอล คันนี้ไม่ห้าหมื่น
ราคาถูกด้วยตัวนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้าไมล์ห้าหมื่นสี่เป็น สองจุดห้า
เออเกียร์ออโต้
อีแอล พี่จ๋า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันเจ็ดแปดพันอยู่ประมาณเนี้ย
เจ็ด เจ็ดพันปลายปลายเจ็ดพันเจ็ด
อืม
เจ็ดพันหกประมาณนี้นะครับ
คือแต่หนูจะบอกว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีจริงๆบางทีจะผ่อนน้อยกว่าที่เราพูดอีกเราจะพูดเรทกลางๆค่ะพี่จ๋า
ใช่ ครับ เกียร์ออโต้นะครับมีกล้องถอยจอทัชสกรีนและไมล์ห้าหมื่นโลอ่ะพวงมาลัย multifunction มีกล้องรอบคันเนี่ยผมดูนึกว่าครอสตัวท็อปนะเนี่ยมีกล้องรอบคัน
อืม ใช่คือนาวาร่า
ฟังก์ชันครบเลย
คือ ฟังเขาไม่เขาไม่หวงฟังก์ชันอ่ะพี่
อืมทำไมเขาถึงไม่ห่วงอ่ะ
เขาเป็นรถที่ไม่หวงฟังก์ชันอ่ะ
อ่าถ้าเขาห่วงขึ้นมาทำไง
ก็
จะขายยากหน่อย
ก็หวงใช่
อ่าพูดง่ายๆคือถ้าได้เป็นนาวาร่านะคุณเทียบกับรีโวเทียบกับ
<laughs>
ดีแม็ก นะ
มันเป็นแบรนด์รองไง
ปีเดียวกันนะ ถูกกว่าประมาณแสนหนึ่งและที่สำคัญ
อืม ออปชันให้มาครบเลย
ออปชันให้เยอะกว่าของ Revo กับ D-Max อีกนะ ใครสนใจนาวาร่าตัวสูงออโต้คันนี้ปี
อืม
สิบเก้าจุดยี่สิบ
อือหือ
ไมล์ห้าหมื่นแค่ สี่สี่เก้า เอง ฟังก์ชันครบแล้วอะไฟโปรเจคเตอร์อะไรมา มาหมดอะทักเข้ามานะครับ
อืม
มีสีดำมีสีบลอนด์มีสีขาว
อันนี้ปีสิบเก้าอ่ะมาดูตัววัยรุ่น All New กันบ้าง
แคปยกสูง
วัยรุ่น All New แต่ว่าตัวเนี้ยหนูคิดว่าราคาถูกสำหรับ Isuzu นะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันสี่เก้า สี่แสนเก้าเองนะ เดี๋ยวหนูดูก่อน
ราคาเท่าไหร่
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เออผู้ผิดปีอะไรปีอะไร
ตัวเนี้ย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นปียี่สิบเอ็ด
โอ้ปียี่สิบเอ็ด
ไมล์แปดหมื่นหก
อ่าปียี่สิบเอ็ดไมล์แปดหมื่นเกียร์อะไรครับ
เป็นเกียร์ออโต้แต่ว่ามันเป็นตัว
เกียร์ออโต้ด้วย
cab ไงพี่เป๊ก
อ่า แคปออโต้นะ
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ด ไมล์แปดหมื่นหกพันโลเป็นตัวสองจุดสี่มิตร
อืม ปียังใหม่อยู่เลย นะครับ นี่มีจอเบลเลอร์เลย เบลเลอร์เบล่าเลย
อ่า ใช่
นะ ออโต้ด้วย
เป็นเกียร์ออโต้
นี่แคปเปิดได้
ใช่
นะใครสนใจแคปออโต้ครับ D-Max คันนี้ก็น่าใช้ นะอ่ะมาดูคันต่อไปนะครับ กระบะตัวเตี้ยคันนี้ ปียี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดบ้าตัวมิดไมล์สามหมื่น
ตัวนี้ได้ตัวหน้าใหม่มานะคะเป็นปียี่สิบเอ็ด เป็นปียี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองคันนี้รถลูกค้าพี่เทิร์น
น่า น่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองแหละ
ตัวมิดใช่ป่ะ
ตัวนี้เป็นตัวเอ่อตัว สองจุดสี่ อี แซด Edition
อ่างั้นคนละคันแล้วพี่พูดผิด
เป็นตัวเป็นตัวมิดหรือเปล่า เดี๋ยวหนูดูให้นะคะ
อ่าไม่เป็นไรนะถ้าไหนไม่ชัวร์ผมขออนุญาตข้ามนะ
อืม
อ่ะเรามาปิดท้ายกันที่คันนี้ดีกว่าน้ำหนึ่งนี่คันนี้เลย
อ่ะ
สี่ห้าแปดศูนย์
กระบะสี่ประตูตัวนี้ผ่านการตรวจสภาพมาแล้วนะ ตรวจสภาพมาแล้ว สองร้อยสิบห้า
สามเก้าเก้าป่ะ
รายการ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่า ปี
เป็นตัว สองจุดสี่ อี ปี สิบเก้า ไมล์แสนสาม
อ่าเกียร์ออโต้ด้วยคันเนี้ย
เกียร์ออโต้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ป่าวะ
สี่ประตูจะผ่อนอยู่
<laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนว่าออโต้ไหมนะเกียร์ธรรมดาน้ำหนึ่งขออภัยเกียร์ออโต้มันมีอีกคันหนึ่งครับ
เอาเหรอ เกียร์ธรรมดาเหรอ อ่ะ
นะ
ตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืม
จะผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่เป๊กเจ็ดพัน
หกพันเจ็ด หกพันเจ็ด เครดิตดีนะเครดิตดีผ่อนเจ็ดปี
ผ่อนอยู่ประมาณนี้
สี่จุดสี่เก้า ผ่อนเจ็ดผ่อน หกพันเจ็ด แต่ถ้าเครดิตไม่ค่อยดีก็ประมาณเจ็ดพัน
อืม ผ่อนอยู่เจ็ดพัน
ต้นๆนะครับ
อ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้มีหลังคาแคลิบอยมาให้ด้วยนะ จริงๆเรามีรถหลายรุ่นนะคะก็ติดตามน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กนะคะ
อืม
ก็จะพาไปถ่ายเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ครับ
สนใจไงก็ทักมาหาได้เลยนะคะเอาละค่ะจ๋า
คลิปคลิปนี้เราเน้นราคาถูกกัน
อ่ะ เน้นราคาถูกๆนะพี่เป๊ก
เก๋งกระบะราคาถูก
อ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะ พี่จ๋าอย่าลืมกดติดตามน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กนะนะคะ
ครับ
คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ